ปรมินทร์นะครับ โพงามทิพยกุลนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ย ถ้าล่าสุดเนี่ยก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยครับ สังกัดเรือพายกรรเชียงคนพิการ
คุณแก๊บประสบอุบัติเหตุอะไรอะคะ
ก็ ประสบอุบัติเหตุทางถนนก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
อื
นะฮะแล้วก็ขาดคาที่เลยนะครับ
ม เห็นบอกวันเดียวต้องเปลี่ยนตัวเอง
ครับวันเดียววันเดียวเดี๋ยวถ้าพยาบาลมาหรือคุณหมอมาเนี่ยผมจะต้องถามว่าผมจะทำยังไงให้ผมหลุดไปจากวินาทีนี้ให้ได้
คลิก
พอวันที่ใส่ขาเทียมปุ๊บเนี่ย มันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าโหมันดีใจมากมันแบบโหมันแบบ
มันได้กลับมาใช้ชีวิต
อ่า
ใกล้เคียงเดิมเพราะเราได้ยืน
ครับ ครับรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วแล้วแล้วพอได้ปุ๊บทำอะไรต่อ
คุณแก๊บแนะนำตัวนิดนึงนี่ค่ะปัจจุบันทำอะไรอยู่
ครับก็ผม ปรมินทร์นะครับ โพงามทิพยกุลนะครับก็ปัจจุบันเนี่ย ถ้าล่าสุดเนี่ยก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยครับสังกัดเรือพายกรรเชียงคนพิการ
อื
สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ม คุณแก๊บประสบอุบัติเหตุอะไรอะคะ
ก็ ประสบอุบัติเหตุทางถนนก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็โดนรถชน
อืมอืม
นะครับก็คือเราไปถ่าย YouTube นะฮะเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์วิบาก ตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มแล้วเราก็ขี่กลับกันโดยธรรมดานะครับก็ไปประมาณสี่คันนะฮะ
อืม
เป็นพอดีไฟแดงตอนนั้นนะเป็นไฟเขียวพอดีผมก็ตรง นะจะผ่านนิคมอุตสาหกรรมแต่พอดีมีรถแท็กซี่คันหนึ่งเนี่ยเขากลับรถเข้ามาชนเลย
อื
นะฮะแล้วก็ขาดคาที่เลยนะครับ
ม ตอนนั้นเรามีสติไหมคะรู้สึกตัวไหมคะ
จริงๆหมดสติไปเลยครับเพราะว่ากระเด็นเนี่ยไปฟาด ต้นไม้ นะฮะอาการก็คือคิ้วแตกโชคดีใส่หมวกกันน็อกนะฮะ
อ๋อ
คิ้วแตกไหปลาร้าหักนะซี่โครงหักห้าซี่แล้วก็ทิ่ม้ปอดสะโพกหลุดนะแล้วก็ขาขาด
โอ เพราะอะไรคะ
ครับ
เร็ว
เราไม่เร็วครับเพราะว่าตำรวจเขาดูในกล้องวงจรปิดเขาบอกว่าเออพี่มาช้าไปนิดนึงนะ
หรือ อ๋อพี่ขับช้าไปอ๋อ
ถ้าพี่เร็วกว่านี้ ถ้าพี่เร็วกว่านี้นิดนึงพี่รอด
อ๋อ
ดังนั้นคือมันจะมีโมเมนต์เนี่ยนิดนึงที่มันติดอยู่ในหัวผมว่าผมพูดไว้ตอนที่นอนแบบ ปวดมากๆว่าโอเคถ้าเกิดรอดนะจะต้องไปบวช คิดไว้ในใจแค่นี้อ่ะโอเคครับ พอพอพอคุณหมอบอกปุ๊บเราก็เลยอ้าวเคลียร์ณวันนั้นนะฮะวันวันนั้นเคลียร์ว่าโอเครู้แล้วตัดขา
เหตุผลที่จะต้องตัดขาเพราะว่าเอาชีวิตไว้ก่อน
ครับ ครับก็บอกกับแฟนว่าเอาไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะรู้เรื่องแล้ว
อ่า
นะประมาณนี้
แต่พอหลังจากนั้นที่ระหว่างทางที่เราจะต้องรักษาตัวกับการที่ไม่มีขา
ครับ ครับ ครับ
มันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมชีวิต
ครับก็จริงๆแล้วถามว่าคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นใช่ไหมฮะผมจะรู้สึกตัวอีกทีตอนที่ผมเนี่ยย้ายไปห้องเอ่อพิเศษห้องพักพิเศษทั่วไปเพื่อรอการรักษาร่างกายทั่วไปนะฮะ ไอ้วันที่อยู่ห้อง ซี ซี ยู ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเหมือนเราโดน มอร์ฟีน ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งว่าที่เราอาจจะเบลอ
ใช่
อาจจะไม่ได้คิดในเรื่องของโฟกัสสิ่งไหนนะแต่พอเราขึ้นไปข้างบน เริ่มเริ่มเริ่มฤทธิ์ยามอร์ฟีนมันหายความรู้สึกก็คือว่าเฮ้ย เริ่มคิด นะคืนแรกที่ผมได้ได้ขึ้นไปข้างบนห้องนั้นน่ะนั่นน่ะเป็นคืนที่ผมหนักที่สุด หนักในเรื่องของจิตใจคือแบบว่า ผมเริ่มเริ่มนอนไม่หลับเริ่มร้อนไปทั้งตัวทั้งที่ห้องแอร์มันเย็น เริ่มแบบเริ่มเริ่มรู้สึกกับร่างกายว่ามันกลับมาปกติขึ้นนะเริ่มคิดอย่างแรกคือเฮ้ยทำไมเรานอนไม่หลับทำไมเราถึงมีอาการแบบนี้อาการแบบนี้มันจะอยู่กับเราตลอดชีวิตไหม
อืม
อันอันนี้คือครั้งแรกอ่ะ
คิดไปนู่นนี่นั่นนี่มาหมด
ใช่ครับอ่า ผมคิดไปเกินประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีในอนาคตเลยโอ้โห ภรรยาจะเป็นยังไงลูกๆจะเป็นยังไง บริษัท พ่อแม่ ใช่ไหมอ่ะคุณแม่คุณแม่เนี่ยยังโอ้โหยังยังยังดูแลท่านได้ไม่ดีเลย นะโอ้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ผมจะทำอะไรกลายเป็นทุกคนต้องมาดูแลผมว่าโอ้ผมคิดเยอะมากๆคิดไปร้องไห้ไปแบบโอ้เสียใจมากๆเลย จนประมาณผมตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงตีห้าครับ
ไม่หลับ
อ่าพอประมาณจะเช้าปุ๊บเราคิดว่าเดี๋ยวเจ็ดโมงเช้าเนี่ย พยาบาลเข้ามาแล้วเดี๋ยวถ้าพยาบาลมาหรือคุณหมอมาเนี่ยผมจะต้องถามว่าผมจะทำยังไงให้ผมหลุดไปจากวินาทีนี้ให้ได้คุณหมอบอกว่าไม่ไม่มีอะไรมากหนึ่งคือคุณต้องกินให้เต็มที่พักผ่อนให้เพียงพอกายภาพให้ถึง แล้วก็มีจิตใจที่ดี แค่นี้คุณก็จะเริ่มร่างกายดีขึ้น อย่างแรกเลยนะถ้าเกิดคุณอยากจะลุกขึ้นมานั่งได้หรือเข้าห้องน้ำได้คุณต้องถอดสายยางให้ได้ก่อน ถ้าคุณถอดสายยางได้เมื่อไหร่ปุ๊บหมอให้เข้าห้องน้ำเลย
อื
ผมก็ว่าเอาเว้ย
ม อืม เห็นบอกวันเดียวต้องเปลี่ยนตัวเอง
ครับวันเดียววันเดียว
คลิก แต่ระหว่างทางมันก็ต้องมีการแบบ
นะฮะ
นู่นนี่นั่นคิดขึ้นมาเนอะ
ครับมัน
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีที่คุณแก๊บต้องใช้ชีวิตอยู่กับขาเทียมคู่นี้
ปีนี้เอ่อน่าจะประมาณสี่ปีจะครบสี่ปี
สี่ปีเอง
ครับผมสี่ปีครับ
แต่หน้าตาแบบสดใส
ครับ
แล้วเพราะว่าทราบว่าพอหลังจากนั้นก็รีบฟื้นฟูตัวเอง
ครับ
แล้วก็หาแนวทางว่าตัวเองจะทำอะไรต่อไปเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
อ่าใช่ครับ ก็อย่างแรกเลยเอ่ ผมต้องใช้เวลาในการรักษา ตอขาเนี่ยนานกว่าคนทั่วไป เพราะว่าตอขาติดเชื้อไม่สามารถใส่ขาเทียมได้ นะ
อืม
ตอนนั้นก็พยายามที่จะหาข้อมูล หาข้อมูลในเรื่องของการรักษาตัวเอง เพราะว่ามัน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 ไม่หาย จนถึง ได้โอกาสไปเบิกขาเทียม แต่ว่าใส่ไม่ได้ ขาเราเนี่ยยังบวมอยู่หรือว่ามีแผลอยู่เนี่ย การที่ใส่ขาเทียมเข้าไปอ่ะมันจะเกิดการ ดูดหรือการกระแทกเนี่ยมันก็จะทำให้มันแย่ไปกว่าเดิมอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่า
พอวันที่ใส่ขาเทียมปุ๊บเนี่ย มันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าโหมันดีใจมากมันแบบโหมันแบบ
มันได้กลับมาใช้ชีวิต
อ่า
ใกล้เคียงเดิมเพราะเราได้ยืน
ครับ ครับคือคือเรื่องของเรื่องคือพอเราไปติดต่อเนี่ยเราได้ขาแต่เราใส่ไม่ได้มันก็จะมีเหมือนว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เป็นของฉันเมื่อไหร่จะได้เป็นของฉัน
อ่า
มันก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าใจฟูที่แบบต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้อย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะเป็นเพราะนิสัยด้วยมั้งครับแบบต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอได้มาถึงปุ๊บมันก็เลยเริ่มรู้สึกใจฟูมากๆรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วแล้วแล้วพอได้ปุ๊บทำอะไรต่อ
เราโจหัวไว้ว่าคุณแก๊บคือนักกีฬาพาราลิมปิก
อ๋อครับ
เป็นมายังไงถึงมาเข้าสู่แวดวงนักกีฬา
กีฬาเรือเรือพายเนี่ย มันหนักมากซ้อมกับแข่งเนี่ยจะต้องไม่ใส่ชูชีพจะมีคนที่ ขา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 ดแบบนี้จะมาเล่นแบบนี้ไหมอาจจะมาลองอ่า
เผื่อบางทีอันนี้อาจจะทางเขาก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มาลองผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปคัดตัวแล้วก็ผ่าน
เราโจหัวไว้ว่าคุณแก๊บคือนักกีฬาพาราลิมปิก
อ๋อครับ
เป็นมายังไงถึงมาเข้าสู่แวดวงนักกีฬา
ครับก็เนี่ยครับมันต่อเนื่องจากการที่เราหาข้อมูลในการซ่อมในการทำขาใช่ไหมครับผมก็พยายามจะเดินทางหารู้อยากจะรู้ว่ามีคลินิกที่ไหนนอกจากโรงพยาบาลนี้ไหม
อืม
หรือทาง
เพราะส่วนมากเราจะรู้ว่า ไม่สถาบันสิรินธรก็จะต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐใหญ่ๆทีนี้
ครับ ครับ ก็มีคนแนะนำว่ามี
หา
คลินิกที่หนึ่งอยู่ตรงพัฒนาการชื่อว่า Prosthetic Thailand
อืม
นะครับก็เจ้าของก็คือพี่ตี นะซึ่งบังเอิญเป็นพี่ชายเพื่อน เป็นพี่ชายของ
พี่ชายของเพื่อนโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวไม่รู้จักกันเลย
ของเพื่อน ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวครับไปไปถึงปุ๊บก็คุยกันก็เขาบอกคุ้นบอกเหมือนน้องชายเคยส่งเคสเนี่ยมาให้บอกว่าถ้ามีโอกาสช่วยเขาหน่อยนะ
อืม อ่า
นะก็ได้มาเจอกันก็ปรึกษาเขาไปปรึกษาเขาเรื่องขาเทียมว่าผมอยากจะทำอะไรให้มันแบบว่าเดินได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าได้ไซส์ที่มันโอเค
อืม
สามารถ ดี ไอ วาย ได้ไหม แต่เขาก็เลยบอกว่าเออ เขาเห็นร่างกายเห็นทรงเขาบอกเออเขาก็เลยถามประวัติว่าเล่นกีฬาอะไรบ้าง เขาเห็นทรงเขารู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะ ลองไปสมัครทีมชาติไทยดูนะ เขาก็เลยติดต่อไปที่น้องน้องมดอาทิตยาชูเกิดนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยกำลังเป็นนักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่ง
อืม
นะเขาเขาโทรทันทีเลย
อืม ค่ะยกหูคุยให้เลยตรงนั้น
โทรทันทียกมือบอกว่าเออเนี่ยพี่จะขอฝากคนนึงนะว่ามีเผื่อมีช่องทางไหน
อ่า
มีช่องทางไหนได้บ้างให้ให้เขาไปเป็นนักกีฬา
ตอนนั้นมีในใจไหมคะว่ากีฬาอะไร
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีเลย ผมก็ยังงงเหมือนกันอ๋อตอนตอนนั้นผมบอกตรงๆว่าผมแค่รู้ว่ามีกีฬาพาราลิมปิกแต่ผมไม่รู้ว่ามีกีฬากี่ประเภท
อืม
และด้วยอายุของเราที่ขนาดเนี้ย เราไปแข่งได้หรอ
จะสามารถได้ไหมอ่า
เราไปเล่นได้หรออะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยผ่านไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ ก็มีน้องมดเนี่ยนะฮะติดต่อกลับมาว่า อ่ะมีกีฬาแล้วนะที่เขาจะเปิดให้รับสมัครไปคัดตัว
อืม
เขาเลยให้คุยกับพี่ท่านหนึ่งชื่อพี่พงศกรชุมชัยครับตอนนั้นเขาเป็นกัปตันทีมเรือพายกรรเชียงคนพิการนะครับ
อื ม
เขาก็พยายามหานักกีฬาอยู่มาเสริมทัพเขา นะเพราะว่า ในคลาสต่างๆมันมีหลายคลาสผมก็จะเป็นคลาสที่สูงขึ้น
คลาสในที่นี้ต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนะว่า
ครับ
ไอตัวการ classify เนี่ยมันก็มีระดับ
ครับ ใช่ครับ
ของความ
ความพิการ
ความพิการด้วย
ที่ต่างกันครับ
ซึ่งถ้ายิ่งความพิการเอ่อถ้ามันลงมา
ถ้าถ้าเกิดว่าเราเราใกล้เหมือนคนปกติมากที่สุดก็จะเป็นคลาสที่สูง
คลาสที่สูง
ครับคลาสที่สูงนะก็จะ
มันก็จะง่ายเหมือนเหมือนใกล้ใกล้เคียงกับคนปกติทั่วๆไป
อ่า ครับ
แต่ที่ถ้ายิ่งสูงยิ่งสูง
ครับก็จะยาก
ก็จะยากขึ้น
คู่แข่งก็จะแข็งมากนี่ฮะต่างชาติก็จะแข็งมากๆนี่ครับ
อ่า อ่าฮะ ของเราอยู่ใน classify ที่
อ่าเอ่ออย่างเรือยังมีสามคลาสก็คือพี
อ่า
อาร์ วัน พี อาร์ ทู แล้วก็ พี อาร์ ทรี ผมอยู่ พี อาร์ ทรี ฮะ
อันนี้คือระดับ
ระดับคือหมายความว่าพิการอย่างเช่น ยังสามารถใช้ขาได้
อ่า
ใช้คำว่าใช้ขาได้ พี อาร์ วัน เนี่ยคือใช้ เหมือนเป็นไม่สามารถ นั่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้หลังเอนไม่ได้
อืม อ่า
ใช้แค่แขนอย่างเดียว ในการพายเรือ เรือเรือ พี อาร์ วัน พี อาร์ ทู เนี่ยจะเป็นเรือที่สำหรับคนพิการ พี อาร์ วันจะมีทุ่น
อืม
เพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุทีไรเรือจะไม่คว่ำจะไม่จม
อ่าค่ะ
พี อาร์ ทู จะไม่มีทุ่นแต่จะเป็นลำใหญ่จะจะมีความกว้างเขาจะสามารถโยกตัวได้พายเรือ
อืม
แต่ของผมเนี่ยจะใช้เรือคนปกติ เพราะว่าเรามีต้องใช้ขาถีบทุกอย่างเหมือนปกติหมด
อืม
แต่แค่ขาเป็นขาเทียม
อืม
นะได้เข่าเหนือเข่านะฮะแล้วแล้วแล้วแตกต่างกันไป
อืม
บางคนพิการบางคนเขา ใช้วิธีว่าขาเขาเนี่ยปกติหมดเลย แต่มือเขาไม่มี
อืม อ่ะ
อย่างนี้ก็อยู่ใน
แล้วพายไงอ่ะ
ก็อยู่ใน พี อาร์ ที เขาอาจจะใช้อุปกรณ์ช่วยในการจับ handle อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วต้องไปแข่งกับคนที่ไม่มีมือด้วยกันไหมคะหรือว่าก็แข่ง
ก็ก็ก็อยู่ในในพีอาร์ที ครับผม
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าความพิการยิ่งสูงมันก็ยิ่งหายาก
อืม
นะฮะยิ่งยิ่งสูงยิ่งหายาก
หาคู่แข่งที่จะคล้ายๆกันระดับสูงก็ยาก
อ่าใช่ครับหายากครับว่าเอ้ยจะมีคนที่ ขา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 ดแบบนี้จะมาเล่นแบบนี้ไหม
อืม
อายุได้ไหมหรือพร้อมไหมเพราะว่ากีฬาเรือเรือพายเนี่ย
อื ม
มันหนักมากคือกีฬาทุกกีฬาหนักหมดแต่ว่าถ้าเลือกได้หลายคนเนี่ยก็จะไม่ค่อยเลือกเรือ
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าเรือเรือพายเนี่ยต้องซ้อมตากแดด
อ๋อ
อ่า อันนี้ผมผมความเข้าใจนะอย่างอย่างผมเนี่ยเป็นคนปกติมาชอบอลุยแดดลุยฝนออกเนี่ยแต่พอบางบางท่านเนี่ยเขาอาจจะไม่เหมือนเราอย่างเช่นมีความพิการเขารู้สึกว่า
อ่า
เหนื่อย ตากแดดตากฝนแล้วก็เสี่ยงน้ำ
อืม
แล้วเรือพายกรรเชียงเป็นอีกอย่างอีกเป็นอีกกีฬาประเภทหนึ่งที่ ซ้อมกับแข่งเนี่ยจะต้องไม่ใส่ชูชีพ
เพราะ
อ่ามันเป็นกฎกติกาของเขาครับเขาจะต้องใส่สูทในการแข่งขัน
มันจะหนัก อ๋อ อ๋อเหรอคะ
แต่อย่างเรือพายแคนูคายักเรือมังกรอะไรก็ตามเขาจะใส่ชูชีพได้
อืม
มันก็เกิดอีกว่าคนพิการบางท่าน เขาก็จะไม่พยายามไม่เลือกว่ามันอันตรายมันน่ากลัว
ใช่
อ่ะอย่างผมไม่แข่งเนี่ยอย่างแม่เขาบอกทำไมไม่ใส่มันเป็นกฎกติกา
อ๋อ
เพราะว่าเราพายถอยหลังมือเนี่ยมันต้องชนหน้าอกชนลิ้นปี่
ใส่เป็นสูทเหมือนคนทั่วๆไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะเป็นเป็นสูทเหมือนว่าเอี้ยมเนี่ยฮะเอี้ยมสูทเอี้ยมเอี้ยมเขาเรียกว่าเออเจอร์ซี่สูทเนี่ยในการแข่งเรือเนี่ยครับ
อ๋อ อื
นะเวลาพายมันจะแบบชนหน้าอก
ม
ถ้าเกิดมีมีเสื้อเสื้อชูชีพมันติด
ซูชิมันจะพองอ๋อ
ครับแล้วมันต้องโยกตัวมันต้องสไลด์ตัว
โอ้ก็ถึงหายากเนอะ
ตลอด ครับสไลด์ตัวตลอดนะมันมันยากมากนะยาก
ค่ะอ่า
มันมันยากว่าจะพายยังไงให้ไปจะพายยังไงให้ให้เรือมันลอยจะพายยังไงให้ใบมันกินน้ำ กลับมาที่เริ่มเริ่ม
อ่าได้มา
อ่าได้ได้ได้รู้จักกับทางพี่พงศกรชุมชัยหรือเขาชื่อว่าพี่วิหกนะฮะเป็นกัปตันทีมนะฮะเขาก็ใจดี
เลือกอืม
ก็บอกว่าต้องซ้อมยังไงเพื่อที่ไปคัด ผมซ้อมได้ประมาณสามวัน
เป็นยังไงคะ
อ่าซ้อมซ้อมเอ่อปกติเรือเรือเนี่ยเวลาเราฝึกซ้อมเนี่ยจะมีเรือน้ำกับเรือบก เรือบกเขาเรียกว่า rowing machine ที่หมายความว่าซ้อมบนบกเป็นอุปกรณ์ฟิตเนสไม่ต้องลงน้ำนะฮะเขาให้เราไปดึงเครื่องนั้นดึงไปฝึกดึงว่าจังหวะแบบนี้อะไรแบบนี้
อ่าไม่ต้องลงน้ำ
แล้วก็ไปคัดตัวที่นครราชสีมาที่โคราช
คัดตัวเพื่อเข้าแข่ง
ครับเพื่อเพื่อจะคุณจะได้ผ่านเป็นทีมชาติไหม
อ๋ออ่ะ
เพราะว่ามีนักกีฬาก็มีนักกีฬาที่
ค่ะ
ไปฝึกบ้างที่อยากจะต้องรอคัดตัวหรือนักกีฬาที่อื่นๆที่เขาอาจจะ สนใจ
อืม
หรือบางคนที่ผิดหวังจากกีฬาอื่น อาจจะมาลองอ่า
เผื่อบางทีอันนี้อาจจะทางเขาก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มาลองผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปคัดตัวแล้วก็ผ่านมุมมองที่เรามองเวทีต่างๆอาจจะไม่เหมือนเพื่อนนักกีฬาอย่างเราก็ได้
อืม
เพื่อนนักกีฬาเขาอาจจะมุมมองของเขาเวลาเดินทางแต่มุมมองผมผมจะเฮ้ยที่นี่ทำอย่างนี้เจ๋ง
อ่า
ที่นี่เฮ้ยเขาทำอย่างนี้เหรอ
อืม
เราไปเก็บกลายเป็นว่าเหมือนผมได้ดูงานรอบโลกฟรี
ใช่
ผมจะมีคติมอตโต้เตือนใจเอาไว้นะฮะประมาณ สองสาม คำ คำแรกก็คือว่าก้าวเดียวไม่ถอย นะคำที่สองก็คือว่าล้มเจ็ดลุกแปด นะหมายความว่า แม้แต่จะมีแค่ก้าวเดียวเนี่ยมาไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคกับผมได้เลยต่อให้เราผิดหวังกี่ครั้งนะฮะก็ยังมีวันพรุ่งนี้เสมอ
ก็อันนี้ก็คือผ่านและได้เป็นนักกีฬา
ผ่านครับ
แมตช์แรกคือที่ไหนอะคะ
แมตช์แรกได้ไปแข่งที่อิตาลีครับไปตรวจ
อ๋อ
classify ที่อิตาลีด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับการตรวจ classify ก็หมายความว่าเราจะต้องถูกระบุ ว่าคุณเนี่ยอยู่คลาสไหน
อืม
เพื่อเวลาแข่งขันกันปุ๊บเนี่ยจะได้แบบว่าถูกต้องตามกติกา
เป็นนักกีฬามากี่ปีแล้วคะตอนนี้ถ้านับแล้ว
ตอนนี้เป็นประมาณสามปีครับแต่มีช่วงหนึ่งแอบ มีปีหนึ่งที่แบบว่าไม่ไม่มีกีฬา ไม่มีกีฬาเรือ
ช่วงโควิดอะ
ก็ก็ใช่นะใช่นะฮะผมก็แอบ
ใช่ไหมประมาณนั้น
ไปสมัครเป็น นักกีฬา กรีฑา
อืม
ฮะประเภทลานครับผม
ได้มะได้
ได้ครับแล้วก็มีขว้างจักรทุ่มน้ำหนักพุ่งแหลน
อ๋อ แล้วสองกีฬานี้ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบเรือ ก็ก็
อ๋อ
จนถึงเวลาก็กลับมาเล่นเรืออีกครั้ง
สอบถามความรู้สึกหน่อยสิคะสามปีที่เราก็ต้องเดินทางไปทั่วโลกเนอะไปเจอนักกีฬาเพื่อนๆคนพิการ
ครับ ครับ ครับ
เป็นยังไงมุมมองที่เราเจอพวกเขา ความรู้สึก
อย่างแรกเลยรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยเขาจริงจัง เขามองว่าเขาเป็นอาชีพ เหมือนกันครับผมสัมผัสได้มาว่า สิ่งที่ผมคิดเนี่ยที่ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้ถูกต้องคือ บางทีเราลืมความพิการของเราไปเราลืม เราไม่รู้สึกอะไรเลยว่าเราพิการเราไม่รู้สึกเลยว่าเราใส่ขาเทียมหรือเราคุยกับเพื่อนที่นั่งรถวีลแชร์ด้วยกันเรารู้สึกว่าปกติไม่รู้สึกเลย
อืม อืม อืม
เหมือนกันครับในเวทีระดับโลก ทุกคนเนี่ยคือมีแต่ความมุ่งมั่น นะฮะแล้วก็ทุกคนเนี่ยมีความแบบว่าความเป็นนักกีฬา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
นะฮะ
มวันนี้ถ้าให้คุณแก๊ปย้อนกลับไปมอง
ครับ
สี่ปีที่แล้วจนวันนี้คิดว่าเราได้อะไรหรือเราสูญเสียอะไร
ครับ ครับ เอ่อปกติผมจะบอกกับทุกคนไว้ว่า ความคิดของผมเนี่ยเป็นความคิดที่เรียบง่าย ไม่ได้วางแผนเอาไว้สูง หรือวางแผนไว้ว่าจะเป็นอะไร แต่ผมให้ชีวิตเนี่ยมันพาผมไปเอง ดังนั้นถ้าย้อนกลับไปจากวันนั้นถึงวันนี้ผมคิดว่า ถ้าจะบอกกับตอนนั้นได้ก็บอกว่าเราทำดีแล้ว เวลาเราไปมุมมองที่เรามองเวทีต่างๆ อาจจะไม่เหมือนเพื่อนนักกีฬาอย่างเราก็ได้ เพื่อนนักกีฬาเขาอาจจะมุมมองของเขาเวลาเดินทาง
อืม
แต่มุมมองผมผมจะเฮ้ยที่นี่ทำอย่างนี้เจ๋ง
อ่า
ที่นี่ทำเฮ้ยเขาทำอย่างนี้เหรอ
อืม
เราไปเก็บกลายเป็นว่าเหมือนผมได้ดูงานรอบโลกฟรี
ใช่
อ่าประมาณนี้บางคนต้องเสียเงินไปดูงาน
นะฮะ อ่า
แต่ผมไปดูไปดูไปดูงานมาฟรีหมดเลย แต่ผมไม่แข่งกีฬา
แล้วเราก็ไปในฐานะนักกีฬาที่เราได้รับความรู้สึกอีกแบบหนึ่งด้วย
ใช่ครับ ผมก็เลยจะเข้าใจรู้เข้าใจนักกีฬาเข้าใจคนพิการมากขึ้น ก็เลยมองว่าถ้ากลับมาแล้วเนี่ย ผมมีส่วนในการช่วยผลักดันสนับสนุนน้องๆให้ขึ้นไป เฉิดฉาย แทนผม
อืม อืม
นะหรือว่าผลักดันวงการกีฬาบ้านเราคนพิการอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ให้แบบว่า มีอะไรที่ดีขึ้น
สุดท้ายอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยสิคะ
ครับโดยปกติแล้วนะครับในทุกๆโพสต์ของผมเนี่ย ผมจะมีคติมอตโต้เตือนใจเอาไว้นะฮะประมาณ สองสาม คำ คำแรกก็คือว่า ก้าวเดียวไม่ถอย นะคำที่สองก็คือว่าล้มเจ็ดลุกแปด นะหมายความว่า มันเกิดมาจากตัวผมเองว่าแม้แต่จะมีแค่ก้าวเดียวเนี่ย มาไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคกับผมได้เลย ผมจะสู้ทุกอย่าง แล้วก็ล้มเจ็ดลุกแปดเนี่ยหมายความว่าต่อให้เราผิดหวังกี่ครั้งนะฮะก็ยังมีวันพรุ่งนี้เสมอ นะครับก็เราต้องสู้กันต่อไปจะล้มกี่ครั้งก็ลุกได้ทุกครั้งครับผม ก็น่าจะเป็น คำที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น คนพิการหรือคนทั่วไปนะครับใช้ได้หมดทุกคนนะครับ
วันนี้ขอขอบคุณคุณแก๊ปมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ